Sugar Free แปลว่าปลอดภัยไหม หลายคนจะคิดว่าการเลือกขนมไม่มีน้ำตาลคุณจะปลอดภัยจากเบาหวาน แต่ความจริงแล้ว ขนมที่ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล เช่น แอสปาร์แตม ซูคราโลส ซอร์บิทอล อาจส่งผลเสียต่อจุลินทรีย์ลำไส้ เขามีงานวิจัยในวารสารเนเจอร์พบว่าสารให้ความหวานบางชนิดทำให้สมดุลจุลินทรีย์เสีย เกิดโรคที่เรียกว่า dysbiosis ส่งผลต่อการควบคุมน้ำตาลในเลือด เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นดื้ออินซูลินระยะยาวๆนะครับ สารให้ความหวานเทียม แม้จะไม่มีแคลอรี่ที่สูง แต่บางชนิด เช่นแอสปาร์แตมเนี่ยครับ แล้วก็ซูคราโลสเนี่ยจะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินได้เหมือนการกินน้ำตาลจริงนะ อันนี้งานวิจัยจาก Diabetes Care เขาชี้ว่ารสหวานที่สัมผัสกับลิ้นเนี่ยกระตุ้นในสมองในตับอ่อนหลั่งอินซูลินทั้งที่ไม่มีน้ำตาลเข้ากระแสเลือดจริงๆนะ ทำให้เกิดภาวะอินซูลินสูงเรื้อรังที่เรียกว่า hyperinsulinemia ซึ่งนี่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เบาหวานแย่ลงโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าขนม low sugar หรือ sugar free กินได้ไม่อั้นเพราะไม่มีน้ำตาล แต่ความเป็นจริงเนาะมันเป็นปริมาณรวมผลกระทบต่อร่างกายต่างหากที่สำคัญบางผลิตภัณฑ์ถึงแม้จะไม่มีน้ำตาลแต่มีคาร์โบไฮเดรตแฝงที่สูงเนาะหรือก็ใช้สารแทนที่จะกระทบการเผาผลาญอยู่ดี ฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะ หลีกเลี่ยงไปเลยนะ ขนมหวานแปรรูป แม้ว่าจะเขียน sugar free หันมากินอาหารจากธรรมชาติที่เรียกว่า whole food เช่นผลไม้สดรสหวานน้อย เช่นอะโวคาโด ถั่วเปลือกแข็ง โยเกิร์ตจากธรรมชาติที่ไม่เติมน้ำตาล เพื่อรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ และลดการกระตุ้นอินซูลินโดยที่คุณไม่จำเป็นไปอ่านฉลากให้ดีนะ sugar free ไม่ได้แปลว่าปลอดภัยเสมอไปนะครับ น้ำตาลหวานเทียมไม่ใช่ทางลัดที่ทำให้คุณที่จะแข็งแรง ดีที่สุดธรรมชาติเท่านั้นที่คุณต้องเลือก